สวัสดีครับผม Estmoto Thailand ครับ นี่รถผมเสร็จแล้วนะครับ เจ้า RC จากที่ปั้นหลายวันอยู่นะครับ ประมาณ สิบ วันได้นะครับ จากที่เป็นสนิมตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับ สภาพผมไม่รู้ว่าถูกใจหลายๆคนหรือเปล่า แต่ถ้าถูกใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ พี เอส ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นการทำคลิปยาวทีเดียวเลยนะครับ คลิปเดียวไม่ต้องหั่นไม่ต้องซอยกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ อยากให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นครับว่าก่อนที่จะมาเป็นรถเจ้า RC คันนี้ ผมต้องเจออะไรบ้าง แน่นอนครับ สายปั้นเขารู้กันครับ หลังจากนั้นไปดูคลิปรีวิวเต็ม ไปชมคลิปกันเลยครับ ตอนนี้ RC คืบหน้าแล้วนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้ว เอ่อ หลังจากต้นคลิปนะครับ ที่เราเปิดตัวของแต่งนะ สภาพมันก็จะร้ายๆหน่อย วันนี้เรามาอยู่กับน้องเอกงวก ผู้ใด <laughs> ตอนนี้อยู่กับ RC นะครับ ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะแล้วครับพามาดูคร่าวๆก่อนไหม
ใช่ใช่ปั๊ม
อันนี้เป็นปั๊มแต่ง
ปั๊มแต่ง
อันนี้ต้องทำอะไรบ้างอีกตรงส่วนนี้
แรงแฮนครับลองบูทแฮน
ลองบูทด้วยอะไรอ่ะ
ใช่ลองบูทด้วยตัวนี้จะเป็นเหล็ก เป็นเหล็ก ตัดแล้วก็บากออกนิดนึงแล้วก็เวลาเราขันน็อตตัวนี้มันก็จะยับเข้าไป
อ่า เพื่อให้มันแน่นขึ้น
ใช่
คือตัดตัวเนี้ย
ใช่
ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างให้มันเป็นรอยบากแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ก็เวลาเราขันน็อตปุ๊บมันก็จะล็อกเข้าที่
แฮนด์ R แฮนด์ RC ร้อยนี่มันมันมันจะ
มันจะเล็กกว่าของเว็บ
มันจะเล็กกว่าแฮนด์ทั่วไป
ใช่มันจะเล็กกว่าใช่
แล้วนี่ใส่ปั๊มลอยได้ไหม แบบนี้ ได้
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้
ว่าจะโชว์กระปุกก็ได้หรือไม่โชว์กระปุกก็ได้แล้วแต่แล้วแต่พีเอสเลย
อ่า step นี้คือเราไม่โชว์กระปุกกระปุกมันก็จะอยู่ข้างในใช่ไหม
อ่าถ้ามันจะ ใช่ใช่กระปุกมันจะอยู่ข้างใน
ได้เหรอ
ได้แต่ว่ามัน มันจะมาบังบังกับพวก ไอ้ไฟอะ
ไฟ นิดนึง
นิดนึง
แต่ถ้าโชว์เราต้องเจาะไหม
แต่ถ้าเกิด ใช่ถ้าโชว์เราต้องเจาะ
อ๋อ แต่ก็เสียดายนะครับ ถ้าเป็นชุดสีแท้นะครับ
เสียดายเพราะว่าพี่พีเอสพีเอสทำสีแล้วไง
เอาเอก เห็นว่าว่าเออเอกขายน้ำยาอยู่ ขายน้ำยาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ็ดหยิบน้ำยาให้ อันนี้อะไร
อันนี้ของแถม
โอ้ย ของแถมด้วย
เป็นผ้า
อย่างดี
ใช่ ผ้าเช็ด
แล้วขายอะไร ขายผ้าเหรอ
ขายน้ำยา <laughs> ขายน้ำยาน้ำยาแว็ก
ขายน้ำอ้าวน้ำยาอะไร
ซุปเปอร์แม็ก มีทั้งแบบ ทายางดำแล้วก็เป็นขัดสีนะ
เงาจริงหรือเปล่า
จริงครับเอาตาแตกเลย
เงาจริงไม่จริงอ่ะ ดูสปรินเตอร์คันนั้นนะครับ
ครับ <laughs> ตัวนี้ขวดหกสิบเก้าบาทสองขวดร้อยครับ
เออ อันนี้ขวดเท่าไหร่ สองขวดร้อย
ครับผมขายสองขวด
ถ้าใครสนใจติดต่อที่ไหน หน้าบ้านหลังบ้าน
ติดต่อหน้าบ้านเลยครับ <laughs> เฟซเลยติดต่อเฟซเลย
<laughs> เฟส
ปัตตภีชูเชิดเลยครับภาษาไทยเลยครับผม
ปัตตภีชูเชิด เฮ้ยนามสกุลชูเชิดนี่คนสุราษฎร์ปะเนี่ย
ดีคุณทุกที่ครับ
คนทุกที <laughs> มีสิทธิพิเศษอะไร ถ้าเกิดว่ามาจาก Estmoto ซื้อสองแถม แถมหนึ่ง
แถมหนึ่ง
หรือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ อ๋อ นี่คือซื้อสองขวดแถม แถมนี้ไปหนึ่ง
แถมหนึ่งไอ้นี้ไปหนึ่งเลยแถมผ้าเช็ด
มูลค่า สิบบาทเลยโอ้ยหายากนะทุกวันนี้สิบบาท
ครับ
หมูยังแพง ค่าแรงยังถูก อันนี้แถมอ่ะท่านผู้ชม ไม่ซื้อได้ไง พอแล้วเคยเลิกขายของเถอะ <laughs> พอไปมาทำรถกันต่อโอเคครับ
โอเคครับ
วันนี้เรามารีวิวเจ้าตัว RC คุณปู่คันนี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากไหมครับผม จาก อี พี แรกเลยนะครับ ที่เอารถมาก็คือจะเป็นรถเจ้าตัวสีแดงเก่าๆเป็นคราบสนิมนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับ ตัวนี้เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจในวัยเด็กนะครับ ด้วยความที่ว่าอายุของเขาเก่าแก่เป็นระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปีละ ผมเลยจัดสภาพใหม่เลยอย่างที่เห็นครับ สิบ วันมานี้การเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นทั้งหมดเลยนะครับ เอาตัวไหนก่อนดี ผมเริ่มที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะฮะ เอ่อกันตกนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ เป็นเจ้าพ่อ Shopee แล้วช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี แต่งรถช่วงนี้ต้องทำใจหน่อยนะฮะท่านผู้ชม Shopee ราคาผมไม่ทราบนะครับ น่าจะประมาณ สองร้อย กลางๆ ผมไม่ได้เช็คบิลเลยนะครับ พอดีว่าเก็บเงินปลายทางก็จ่าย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 ไปเลยครับ เบาะเป็นเบาะซิ่งอาร์ตนครนายกนะครับ เบาะนี้น่าจะเป็นเบาะเดิมของ RC นะครับ แล้วก็มาหุ้มเบาะใหม่โดยช่างมิน กันตังนะครับ นี่เป็นโลโก้ของเบาะซิ่งอาร์ตนครนายก จริงๆ อยากจะได้ขอบตรงนี้เป็นสีแดงนะฮะ แต่ว่ามันไม่ทันจริงๆ โอเคครับ ขออนุญาตเปิดเบาะครับ ตรงนี้นะฮะ ถังน้ำมันนี้เป็นสีแดงเลยนะครับ ตั้งใจให้มันคอนเซปต์เป็นแดงแก้วนะครับ สีก็จะใช้สีของ p y l a c เอช วัน นะครับ ตรงส่วนของถังน้ำมันนี้ รองพื้นด้วย Silver สองสามสอง ของ p y l a c นะครับ ส่วนตัวสีข้างหลังนี้นะครับ เป็นสีแดงแก้วนะครับ จริงๆ ถามว่าแดงแก้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันอาจจะไม่ออกแก้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้รองพื้นด้วยสีของน่าจะเป็นของ ที โอ เอ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็พ่นด้วยสีแดงแก้วของซามูไร แต่ว่าเคลือบแลกเกอร์ด้วยแลกเกอร์ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ ทู เค นะครับ ตัวนี้ก็ทำสีใหม่ อ่ะ มาดูตรงงานแรกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเห็นไหม ผมถ่ายเองมันก็จะแบบ ฝืดๆนิดนึงนะครับ อ่ะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นที่ล็อกเบาะนะครับ พอดีว่าต่อแล้วนะครับ ใช้งานเกือบจะได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ตรงเบ้ากุญแจตรงนี้ครับ มันมีปัญหานิดหนึ่งครับท่านผู้ชม คือไม่แน่ใจเป็นเพราะตัวสปริงหรือเปล่ามันบิดมาไม่ได้นะครับหรือเป็นระบบฟันเฟืองข้างหลังก็ไม่ทราบได้นะครับอ้าว ก็ต้องขอบคุณคุณบอยสเกลอยุธยาด้วยนะครับที่สปอนเซอร์ของแต่งชิ้นนี้มาให้นะครับอ่ะต่อไปเรามาที่ไฟท้ายดีไหม ไฟท้ายนี่เป็นซื้อใหม่นะครับไม่ใช่ของศูนย์แน่นอนเป็นซื้อราคาถูกไม่แพงมากนะครับราคาอยู่ที่ไม่เกินสองร้อยหรือสามร้อยบาทโดยประมาณนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น บังโคลนหลังเป็นสีดำนะครับจากเดิมที่เป็นงานของ ติดรถมาเลยแต่ พี เอส ไม่ได้ใช้นะครับก็มาใช้ของใหม่พอดีว่าต้องการอยากให้โทนตรงนี้นะครับมันเปลี่ยนไป ให้มันรับกับสีดำข้างหน้ามากขึ้นหรือตรงรับตรงที่เบาะมากขึ้นนะครับถ้าเป็นสีเทาเลยก็คิดว่ามันน่าจะไม่สวยแล้วก็ตัวหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรตรงนี้ นะครับถ้าเป็นงานเดิมของเขาเขาจะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วมันมีปัญหาคือตัวนี้ มันบาน แล้วก็มันมันงอแล้วมันพับนะครับมันก็เลยดูไม่สวยก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าในเรทราคาที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีไล่น็อตเลสเป็นบางจุดนะครับมาที่โช้คกันเลยนะครับโช้คตัวนี้หลายคนถามเข้ามาเหลือเกินว่าเป็นโช้คของอะไรนะครับตัวนี้เป็นโช้คของช้างนะครับแต่เป็นงานไม่แท้นะครับเป็นงานเทียมนะครับ ตัวนี้ครับ ซื้อจากร้านช่างมีนการตังในราคาเก้าร้อยบาทนะครับไม่ได้แพงมากนะครับแต่ว่านั่นแหละคุณสมบัติมันก็จะถูกลดหลั่นลงมาไม่เหมือนของแท้นะครับจริงๆเล่นแท้แล้วจบเลยนะครับแต่พอดีว่าช่วงโควิดนี้หาเงินยากนิดหนึ่งนะครับต่อไปขอบล้อนะครับ พี เอส ใช้ของ Leo นะครับ Powerful Rim ตัวนี้เขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรครับแต่ว่าถ่ายให้เขาตัวนี้ซื้อมาจากร้านช่างมีนเหมือนกันเป็นงานที่ราคาไม่แพงเกรดทั่วไปนะครับยางก็เป็นยางตลาดทั่วไปนะครับไซส์น่าจะเป็นประมาณขออนุญาต เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ครับอย่างนี้ค่อนข้างที่จะทำให้ดูใหญ่ตามน้ำหนักของ พี เอส นะครับตรงนี้อ่ะไล่มาเรียงเรียงฝั่งนี้เลยนะครับ เอาฝั่งนี้ให้จบเลย ฝั่งนี้สเตอร์นะครับสเตอร์หลังนี้กับโซ่นะครับ เห็นไหมฮะโซ่สเตอร์นะครับเป็นสี่สองแปดนะครับตัวนี้เป็นสี่สองแปดเป็นโซ่ พระอาทิตย์นะครับตัวนี้ก็ใช้พลางๆไปก่อนค่อนข้างใหญ่นะครับโดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่วันนั้นซื้อมาผิดก็เลยต้องใส่สี่สองแปดกันยกชุดเลยนะครับใส่เป็นสี่สองศูนย์น่าจะดีกว่า ค่อนข้างใหญ่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีเงินแล้วค่อยเปลี่ยนกันอีกทีนะฮะ มีคนถามเข้ามาเยอะในคำถามต่อไปเจ้าตัวสวิงอาร์มนี้เองนะครับสวิงอาร์มตรงนี้เป็นบูชินะครับตัวนี้ซื้อจากร้านของพี่หนุ่ยนะครับหนุ่ยหาดใหญ่นะครับสวิงอาร์มตัวนี้เป็นสวิงอาร์มตรงรุ่นของ RC เลยนะครับ สวยงามไหมฮะ สวยมากครับผม แล้วก็ตรงนี้น่าจะวางพักเท้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะวางพักเท้าแต่ว่า พี เอส ไม่ได้ใส่พักเท้าตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่ตรงบังโซ่นะครับ ไม่ได้ใส่เลย ก็ฝั่งนี้ก็มีบังสเตอร์หน้านะครับ ก็ทำสีใหม่ตัวนี้ก็จะทำสีเองนะครับ ฝั่งนี้ ก็จะทำสีเองเกือบทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ไล่ๆมาเรียงๆเลยอะไรกันอีกครับ ขาตั้งนี่ก็ซื้อใหม่นะครับ เป็นงานใหม่ซื้อใหม่หมดเลย แล้วก็ขาตั้งคู่นี้เป็นงานเดิมนะครับผม เอ่อตัวนี้น่าจะเป็นงานที่ติดรถมาแล้ว น่าจะเป็นงานแท้ด้วยครับ คันเกียร์ไม่มั่นใจนะครับ แต่คิดว่าเป็นงานแท้นะฮะ ใครลึกก็บอกหน่อยนะครับอ่ะมาที่กระเป๋าข้างของเขาเลย เจ้า RC คันนี้นะครับ คอนเซปต์ของ พี เอส คือให้ดูภาพกว้างๆคือ พี เอส ต้องการให้มันเป็นโทนสี เทา นะครับ เทาตัวนี้มีคนถามเยอะอีกเช่นเคยนะครับ เทานี้คือเทาเมดนะครับ รหัสของสีคือ เอช สี่สิบสาม ของ p i l a c พันนะครับรองพื้นด้วย สองสามสอง Silver นะฮะตัวนี้ ตรงเพจนี้ก็ยังเป็นคงเดิมเป็นของ Suzuki นะครับ อาจจะเก็บงานกึ่งน็อตใส่นะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าโดยอายุการใช้งานแล้วเราไม่สามารถที่จะ เอ่อเอาอะไรนะฮะมายึดได้เพราะว่ามันหักไปแล้วนะครับ ทำไมถึงไม่ทำสีนะครับ อาจจะมีหลายคนตั้งคำถามอยู่ คือต้องการให้คอนเซปต์มันเป็นเก่าผสมใหม่ ตรงส่วนนี้ถ้าเป็นเพจใหม่ถามว่าสวยไหมก็สวยครับ แต่ว่ารสนิยมมันยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ ข้างล่างกระเป๋านี้เป็นสีแดงแก้วยังเป็นเพจคำว่า love ที่ติดมากับรถนะครับ ไม่เก็บงานเพราะต้องการให้คงความคลาสสิกนะครับ ตรงส่วนนี้ ชอบ สไตล์นี้ครับ แล้วก็มีไล่น็อตด้วยนะฮะ แอบไล่น็อตเป็นน็อตเลดเกือบจะทั้งคันเลยครับท่านผู้ชมอ่ะไฮไลท์อีกตัวหนึ่งมันก็คงอยู่ตรงที่บังลมนี่แหละครับท่านผู้ชม บังลมถ้าคนสังเกตดูนะครับว่ามัน ลักษณะนะฮะมันจะดูแบบลักษณะแบบบางๆ ปีกเล็กๆหน่อย เอ๊ะ ไปทำอะไรกับมันมา คืองานมันที่มาจากโรงงานนะครับ ความที่ว่ามันเป็นงานที่เอ่อราคาถูก ถ้าจำไม่ผิดร้อยกว่าบาทนะครับร้อยห้าสิบแปดบาท คืองานมาขอบนี่คุณภาพแบบเหลวเปลวมากบอกเลยนะฮะ คุณภาพแบบเหลวเปลวมันจะขึ้นขอบมานูนๆแบบนี้ ก็เลยตัดออกตัดขอบออกแล้วให้มันเป็นลักษณะขอบที่แบบเล็กลงนะครับ บางลงถ้าสังเกตจากภาพกว้างๆก็จะประมาณนี้ฮะ เห็นไหม มันก็จะทรงเพียวๆหน่อย มานั่งตัดเองเจียเองครับ เสียเวลาหน่อย แต่ก็ความชอบส่วนบุคคลจริงๆครับ ใครบอกว่างานเดิมสวยก็ก็ใส่เดิมไปนะฮะท่านผู้ชม ตรงส่วนนี้นะครับ ปกติจะคล้ายๆกับเอ่อเป็นคีบๆนะ ตรงนี้ พี เอส ก็ปาดออกหมดเลย แล้วก็ทำใหม่นะฮะ ประมาณนี้ ฝั่งนี้นะครับสวิตช์ก็ยังเป็นสวิตช์เดิมที่ติดรถมาอยู่นะครับผม ตัวนี้ปลอกแฮนด์ก็ใช้ของ RC เลยครับตรงรุ่น แล้วก็ไฟก็ยังเป็น ไฟเลี้ยวเดิมนะครับที่ติดรถมา ไฟหน้าก็เป็นยังเป็นเดิมนะครับฝั่งนี้อ่ะเลื่อนมาตรงนี้ก็คือ ตัวนี้เป็นฐานดำแบมโบนะครับแต่ว่ายังไล่น้ำมันไม่จบท่านผู้ชมไล่ยากจังช่วยบอกเทคนิคการไล่น้ำมันให้หน่อยครับ ไม่มั่นใจจริงๆว่าไล่ยังไง ทำยังไงก็ไล่ไม่ได้ครับอากาศไม่ลง อากาศไม่ได้ยังไงไม่รู้ อ่ะเลื่อยมาครับ บังแต่ก็ยังเป็นเดิมนะครับตรงส่วนของบังแต่แต่ว่าเก็บเป็นสีเทานะครับเลื่อนลงมาก็เป็นตะกร้านะครับที่ช่างมีนใส่มาแล้วนะครับเพียงก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร เลื่อนมาตรงฝั่งนี้ครับไฮไลท์อีกที่หนึ่งคือโหลดโหลดเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณหนึ่งนิ้วนะครับไล่น็อตเลดตามจุดทั่วไปนะครับโช้คหน้านะครับเอ่อน่าจะเป็นของหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับถ้าจำไม่ผิดดุมดุมหน้าดุมหลังนะครับดุมหน้าดุมหลังเป็นของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับตัวนี้เป็นงานแปลงใส่ดิสนะครับ ยางหน้ายังเหมือนเดิมนะครับไซส์ หกสิบทับเก้าสิบ ข้างหน้า เล็กลงนิดหนึ่งไซส์หนึ่งครับข้างหลังเป็น เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะท่านผู้ชมดูรวมๆฝั่งนี้ครับ ทรงอย่างได้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่ทราบนะครับ อ่าดูรวมๆไปเลยครับยาวๆกันคลิปนี้ชุดสีก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับก็จะคุมโทนเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็มีแดงแก้วนะครับคอยตัดเพื่อให้ดูอารมณ์ความดุดันบางคนก็บอกว่าคล้ายๆกับเจ้าตัวโมโตล่าสุดนะครับก็ผมว่าคล้ายจริงครับ เพราะว่าคอนเซปต์อยากจะทำแบบเจ้าตัวโมโตล่าสุดนะฮะอ้าวดูฝั่งนี้จบแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับว่าทำอะไรไปดูกันเลยครับ ฝั่งนี้โอ้โหดูเต็มเลยครับ ฝั่งนี้ดูเต็มเป็นพิเศษครับเพราะว่าข้างหน้ามาต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ข้างหน้า พี เอส ใส่เจ้าตัวดิสนะครับ แปลงเป็นดิสเลยเดิมๆของเขาเป็นเบรกดำนะครับตัวนี้แปลงใส่ ดิสนะครับคือไม่ได้สอนวิธีการใส่นะครับเพราะตอนใส่เองก็ยุ่งๆเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ได้ทำคลิปสอนเลยวันนั้น ตัวนี้เป็น ใส่บูทลองบูทนะครับทุกอย่างข้างในเป็น เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับแล้วก็จะมีงานตรงกระบอกโช้คนะครับเป็นโช้คที่ช่างเขาเจียมาให้บางส่วนนะครับน่าจะเป็นส่วน ตรงนี้นะฮะนี่เป็นรอยอยู่ปั๊มเบรกก็ยังเป็นงานน่าจะเป็นของหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็สายถักก็เป็นสวิตช์นะครับตัวนี้น่าจะเป็นไม่แน่ใจสวิตช์แท้หรือเปล่างานไม่กี่ร้อยบาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ดูไว้นะครับถ้าใครอยากถามเพิ่มเติมก็ inbox มาดีกว่านะครับคงไม่ได้ทำคลิปออสอนการใส่ให้ดูนะครับเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะฉุกละหุกนะครับเป็นงานทำเองมันก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับอ่ะ ยาวๆมาเลยครับฝั่งนี้ หลังจากข้างหน้าเสร็จมาท้ายเลยนะครับฝั่งนี้ก็คงจะเป็น ดุมนะครับก็เป็นดุมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับก็จะมีไล่น็อตเลดเป็นบางจุดนะครับเพจของบูชิตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่เหมือนเดิมนะครับนะครับฝั่งนี้โอ้ผมขอร้องนะครับถ้าใครมีสกิดให้ผมหน่อยนะครับผมอยากจะขอซื้อนะผมไม่ขอฟรีนะครับ ตัวนี้เป็นเพจคำว่า love นะครับผมหาอยู่พอดีเพจอีกตัวหนึ่งของผมมันหายไปนะฮะถ้าใครมีนะครับอยากจะปล่อยผมในราคาที่แบบ ราคากาแฟนะฮะ งานเก่าเก็บหรือแบบผมไม่ต้องการงานใหม่นะครับใครมีติดรถแบบเก่าๆเน่าๆส่งมาเลยเพราะว่าโดยคอนเซปต์ผมอย่างที่บอกช่วงต้นคลิปอะครับผมต้องการให้มันเป็นแบบดิบๆแบบนี้ นะครับไม่ต้องเก็บสีเพราะมันจะได้อารมณ์แบบความเก่าไปอีกแบบนึงนะนะฮะอ่ะฝากด้วยนะครับถ้าใครมีสกิด พี เอส มาหน่อยนะครับอ่ะฝั่งนี้ ฝาเครื่องนะครับก็ทำเองนะครับทำเองงานก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะงานทำเองนะฮะเครื่องไปยิงทรายมานะครับจากร้านของน้องเอกนะครับน้องเอกที่ขี่สปรินเตอร์สีม่วงนะฮะถ้าใครสนใจก็ สกิดน้องเอกไปนะครับคันสตาร์ทยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับว่าจะไปเปลี่ยนของเจ้าตัว ไม่แน่ใจสวิงหรือเปล่าครับตัวนี้มีปัญหานิดนึงนะครับ อ่ะลงมาท่อ ท่อท่านผู้ชมเป็นงานของช่างนันนะครับนันท่อซิ่งไม่รู้ว่าช่างนันตีอะไรมาลักษณะนะครับมันจะเล็กลงมากถ้าดูไกลๆนะครับ จากท่อเดิมนี้จะเล็กลงย่อลงประมาณ น่าจะประมาณ พอสมควรครับจากที่บ้องท่อมันใหญ่ๆมันก็จะเหลือเล็กนิดเดียวครับตอนนี้จะแบบเรียวๆยาวๆนะฮะ ช่างนันตีมาให้พิเศษเลยนะครับตัวนี้ มาดูที่ปลายท่อแหมช่างนัน นี่ลูกอะไรครับ <laughs> มาซะเออเหอ รูเบอร์เริ่มเลยครับผมว่าช่างนันไล่มาเรียบร้อยแล้วท่อใบนี้เห็นว่าไล่มาเรียบร้อยแล้วครับ รอดูครับวิ่งไม่วิ่งอยู่ที่เครื่องแล้วครับตอนนี้รอแกะฝารอแกะฝาเครื่องนิดนึงนะครับพอดีว่าน้ำมันเครื่อง มีอาการย้อยน่าจะเกิดจากการใช้ปะเก็นเก่านะฮะ น่าจะเอาน้ำมันเครื่องไม่อยู่ก็เลยมีคราบน้ำมันหยดอยู่นะฮะเห็นไหม ข้างล่าง น่าจะต้องไปซื้อปะเก็นมาเปลี่ยนใหม่นะครับท่านผู้ชมก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยทางแฟนเพจ และ Facebook นะครับ อย่าปล่อยให้คนทำคอนเทนต์แบบนี้ ไม่มีอันจะกินนะฮะท่านผู้ชม <laughs> นี่แต่งนี้แบบลงเงินอย่างเดียวเลยครับผมบอกเลย นี่ขนาดว่าแต่งเองนะฮะยังเจ็บพอสมควรเลยงบประมาณอาจจะมีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าเท่าไหร่ครับ พี เอส อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับเพราะว่ายังคำนวณไม่เสร็จนะครับอ้าวเรามาดูที่เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ พี เอส เปลี่ยนตรงนี้ใหม่ฝาครอบเรือนไมล์ใช่ไหม เปลี่ยนใหม่ครับพอดีมันแตกซื้อมาในราคา เจ็ดสิบแปดสิบ บาทครับทาง Shopee นะครับก็จะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้คุณปู่ซิ่งนี้ มีอนาคตหน่อยนะครับโปรเจกต์ที่สองนะครับถ้าใครยังดูถึงตอนนี้นะครับก็ว่าจะส่งเครื่องไปทำนะครับ เครื่องสำนักตอนนี้ถามว่าแรงไหมเดิมๆเขาแรงอยู่แล้วครับ เพราะว่าไปทำเครื่องมาเรียบร้อยนะครับถ้าใครปั้นรถนี้จะทราบเลยนะครับว่าท่านผู้ชม มันยากจริงครับรายละเอียดนี่โคตรเยอะเลย เยอะจริงๆ กว่าจะมาเป็นรถคันหนึ่งผมบอกเลยไม่ธรรมดา ทำไม่ธรรมดาผมเบื่อไปข้างหนึ่งเลยครับทำแต่รถทุกวันเหนื่อยฮะเหนื่อยท่านผู้ชมเอ้าสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ พี เอส นะครับทั้งช่องทางของ YouTube แล้วก็เพจ Facebook ก้าวไปสู่ครึ่งล้านผู้ติดตามจากเพจ Facebook และก็หนึ่งล้านห้าแสนผู้ติดตามทาง YouTube นะครับยาวๆครับปีนี้ท่านผู้ชมไปแล้วครับ สวัสดีครับเดี๋ยว คุณคิดว่าผมลืมใช่ไหมว่าจะฟังเสียงท่อดีไหมฟังครับผมไม่ได้ลืม ผมเล่นมุกเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับว่าเป็นยังไงเสียงของท่อนันท่อซิ่งครับ ฟังเสียงกันหน่อยครับเป็นยังไง โอ้โหไก่ เสียงเป็นไงครับ เสียงค่อนข้างดังดีเลยนะฮะ มันก็จะแตกต่างจากเดิมพอสมควรนะฮะ อ่ะอีกสักนิด แม่ อ่ะ มาเป็นลูกดีจริงๆ เท่านั้นนะครับ แล้วใครอยากได้สกิดไปนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ โอเค เอา ไปแล้วพอหอมปากหอมคอ สวัสดีครับ